สวัสดีค่ะ อยู่กับแอนนุกกี้นะคะ ช่อง adisorn sakonnakhon นะคะ และช่องนุกกี้family นะคะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีนะคะ ดีมากๆนะคะ เป็นฤกษ์งามยามดี เพราะว่าเป็นวันคล้ายวันเกิดของลุงพลของพวกเรานั่นเองนะคะ และที่สำคัญนะคะ ในช่วงบ่ายนี้นะคะ มีใครนะคะ มารำถวายให้กับใครนะคะ เดี๋ยวแอดจะพาทุกท่านไปชมนะคะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจนะคะ ลุงพลก็อายุ 45 ปีแล้วนะคะ โอ้โห เป็นการรำนะคะ
เอ๋ยออสิลำนอนละแม่นไหล
มีผู้ชายด้วยนะคะครบทีมนะคะ
สมใจเด้อเจ้าทุกทาน มีความสุขนอละแม่นทุกทาน เงินล้านนั่นละแม่นล้นติ่งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
มีลุงจิมมี่ด้วยนะคะ น้องมาต่อย
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ
แม่ผู้ใหญ่นะคะ
นี่ค่ะ รอบแรกผ่านไปแล้วนะคะกำลังจะจบลงแล้วนะคะ รอบนี้รอบแรกค่ะ สวัสดีค่ะกับ 47 ไลค์47 คนกับ 160
นี่นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ เป็นชุดผู้ไทยสีเขียวนะคะ
ปิดก่อนบ่
นี่นะคะ นางรำตัวน้อยของเรานะคะ ไม่ธรรมดานะคะ
ร้อน
สวยมากเลย
เอาพี่นุกกี้ไปรำ
สวยมากเลย
เอาพี่นุกกี้ไปรำป้าไปเข้าโลก
แม่สวัสดีค่ะ สวยมากเลยนะคะ การรำเสร็จไปแล้วค่ะ จากแม่ผู้ใหญ่นะคะ อีกชุดหนึ่งเหรอ เอาหนุ่มสวัสดีค่ะ โอ้โหนึกว่าใครนะคะ ใส่เสื้อสีสดใสนะคะ หมอหนุ่มของเรานี่เอง พี่นะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะใช่เป็นไงวันนี้งามปะ ของนัดต่างหากใช่ไหม ของแม่ต่างหากไม่เกี่ยว
โหดู
อันนี้ของแม่คำใส
ชุดพี่นัทนะคะ สวยค่ะ
ลายนี้ใช่ไหม
ไม่รู้นะวันนี้น้องตัวเล็กมากเลย
สีนี้ใช่ไหม
สวัสดีค่ะพี่นาย
อันนี้ก็จอบตั้งแต่เช้าเลยเนี่ย
อ้าวถ่ายกันเอง
โอ้ยหน้าบานแล้ว คิ้วหาย วันนี้นะครับ ขอบคุณนะคะ FC เนาะพี่นิสารัตน์นิสา แล้วก็
กี่คนบ้างวันนี้
พี่ดอ
สามใช่ไหม
สามแล้วก็เมื่อกี้ เขาบอกว่าไม่เย็นไม่เลิก สั่งซื้ออีกชุดหนึ่งลงไปสกลนคร
อื ม
เตี๋ยวเหรอ
ใช่ แล้วก็จะมี
อ๋อ
big surprise ลุงอีกหน่อยนึงแต่บอกไม่ได้
นี่เหรอ
ว้าว
นี่คือไพ่บอกไม่ได้เหรอ
บอกไม่ได้
ไม่ค่อยอยากจะรู้เลย
โอ้ความลับเลย
เราไปรับมาแล้ว เราไปรับของสิ่งนั้น
ใหญ่ไหมใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่แต่มันใหญ่ด้วยคุณค่าทางจิตใจ
โอ้โห
โอ้
สุดยอดนะ
สุดยอด
นะมันไม่ใหญ่แต่มันใหญ่ด้วยคุณค่าทางจิตใจ
เป็นอะไรกันนะ
ไม่รำกับเขาบ้างเหรอเนี่ยรำไหม
มีเวลาจะรำเลย
ไม่มีเวลารำ
จะแย่อยู่แล้ว
อันนี้กี่เดือนแล้วเนี่ย
มานะคะ
5 เดือน
ต่อไปนะคะก็จะเป็นการรำชุดที่สองนะคะ แม่สวัสดีจ้า
แย่งนะมีชุดอยู่ในบ้านนะ
เป็นการรำชุดที่สองนะคะสวัสดีค่ะพี่รัฐสวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะ
อันนี้จะเป็นชุดที่สอง
ตัดผมสั้นแล้วเนี่ย
สวย
โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะมันแตกมันแตก
พี่รัฐสวยจริงๆ เหมาะกับพี่มาก
ก็พูดอย่างนั้นแหละจ้ะ
<laughs>
ไม่มีการปฏิเสธ
ไม่มีการปฏิเสธ
ใครก็พูดอย่างนั้นเลยเหรอ
ไม่มีการปฏิเสธเลย
มีอันปิดปากอยู่บ่ลืมเอามา
แมทไม่ได้เอามา
ไม่มี
จัดแจงนะคะให้สวยงามนะคะ
ค่อยจะเล่นเมือค่อยจะพิฆายันยัน
แม่สวัสดีค่ะ
จ้า
โอ้ชุดที่สองเป็นคุณแม่
เรามาอยู่ไหนแท้น่ะเดี๋ยวเราไม่วางเราไม่ได้ซื้อเราเอากระเทือนแล้วก็เราไม่ลำสิ
ปลาลำไพ
เรามาเด้อได้ลองเด้อโอ้ยเรามา
ปลาลำไพ
เดี๋ยวลองมีท่านมาลำรอบสามก็ได้หรอวะ
ป้าลำไพก็โอเคค่ะนะครับผม คนชื่อภาษาอังกฤษนะครับก็ขอให้อ่านชื่อนะครับอ่านไม่ได้นะครับก็ขอกล่าวว่าสวัสดีนะครับ
นัดแล้ว3 โมงนี่จำลองยังไม่มา ยังไม่มา
โอ้นี่เป็นบายสีนะคะ สวยมากนะคะ สีทองฟ้า บายสีคือสูงมากนะคะ ตัวนี้เป็นชุดที่สองนะคะ
โอ้ชุดนี้นะฮะค่อนข้างที่จะสวนะฮะ เป็นผู้สวนะผู้สูงวัยซะส่วนมากนะ
โอ้ยพี่นายหนู เอาใหม่อีกรอบค่ะสวแปลว่าอะไรคะ
สูงวัยนะดูจากลักษณะแล้วน่าจะได้รับเงินเดือนกันทุกคนแล้ว นะฮะพันเอาแก๊งพันปีนี่หว่าเฮ้ยใช่หรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อน
แก๊งพันปี
เอาไม่ดีกว่าโอ้ยังเว้นไว้อีกคนหนึ่ง
ส่งบุญ
นึกว่าแก๊งพันปี มันก็มี เฮ้ยรวมกันก็เกือบพันปีอยู่นะ
ลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนาด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นโยบายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มาเนาะละแม่นกราบกลม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดน้องให้เพิ่นฮับผู้สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา
เอาเป็นว่าสวยจริงๆนะคะ แล้วก็ร้อนด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่าย 3 โมงครึ่งนะคะ เกือบจะ4 โมงนะคะ
เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาเนาะละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทานมุกดาหารเนาะละแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนาเนอผู้ลำหลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปู่เอ๋ยหมอลำสายทำปู่เอ๋ยปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ยปู่เอ๋ย ท่านเอ๋ยอ้อสิลำนอละแม่นลอยไหว
ตอนนี้ร้อนมากนะคะ
สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้าน ละแม่นล้นปิง รวยศีลรวยธรรมนำเด้อ รวยศีลรวยธรรมนำเด้อ
FC จากเรนูนะครับ คุณประสิทธิ์กดให้แล้วคุณนพพลนะครับ
นำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
อยากเห็นน้องนุกลำนะฮะคู่กับน้องมาต่อยครับ ก็ FC request มานะ ก็ต้องไปลงทะเบียนกับแม่ผู้ใหญ่นะ ถ้าอยากจะมีรายชื่อนะ ก็จะเอาตามรายชื่อนะครับ โอ้ร้อนมากเลย
ร้อนมาก
กลัวกล้องร้อน ขนาดกลางร่มให้ยังขนาดนี้นะครับ นางรำนี้ถ้ารำนานกว่านี้อาจจะร้อน ไหม้ได้นะครับ ร้อนแดดมากนะครับ
จบไปแล้วนะคะ ในชุดที่2นะคะสวยงามมากๆเลยนะคะ
ครับผม อ๋อ
8 นาทีแล้วก็
ได้อันนี้กดหรือยังครับ อ๋อโอเค ครับ แม่พีจะรำนะฮะ
สาธุสาธุนะคะ ถวายองค์พ่อปู่นะคะ ขอให้ พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ
หอมหาเดียวอยู่เป็น
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ช่องอดิศรแฟมิลี่และนุกกี้แฟมิลี่นะคะ สวัสดีค่ะ